ทุกคนช่องฮาร์ดและเราคอมเพื่อนมันช่องเอ่อ บอกเทคนิคในการเรียนเพิ่มเติมอีกนะคะเพื่อนแต่ว่า เราใช้แอปที่มีแว่นดูนะ ช่วงนี้เป็นโควิดระบาดอยู่นะเพื่อนแต่ว่าเป็นผ้าดีด้วยกันนะคะเพื่อนแล้วก็ ตอนนี้หรือฟิล มันดูดูด้วยนะ และเพื่อนแล้วก็จะฮารามันดูด้วยนะแล้วก็ เป็นใจให้เราด้วยนะ ยังไงจะ ปีหน้าเราจะขึ้นม หกนะเพื่อนแต่ว่า ตอนนี้ ปิดเรียนอยู่นะเพื่อนพอดี กำลังทำการบ้านอยู่เนาะ ทำการบ้านภาษาไทยนะเพื่อนนี่ พอดีนำๆนะเพื่อนเดี๋ยวรีวิวนี่ให้ดูเนาะ อย่างที่วาดรูปเสร็จแล้ว นี่เพื่อน เป็นนางเงือกนะนี่ นางสีดา บางทีตอนนี้พี่ออมทำ ตอนนี้กับบ้านตอนนี้มีกับบ้านอยู่อยู่เยอะบ้างนะเพื่อน เรียนทั้งมีภาระอะไรเงี้ย เยอะมากเพราะ ตอนนี้มัน เวลามาสามโมงฝ่าแล้วเพื่อนเลยถ่ายนิดนึงก่อนเนาะ เผื่อเพื่อนอยากดูกันเนาะ วันนี้จะรีวิวให้เชื่อให้ดูหนึ่งแบบให้ดูด้วยนะแต่ยังไม่ได้ทำให้เชื่อเลยเนาะ ขอทำกันบ้างก่อนนะเดี๋ยวค่อยตรวจดูให้ดูที่หลังนะเพื่อน เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูด้วยเนาะดูให้ เอ้ยลืมลืม นี่ นี่ ก็เลยตายแบบ ช่วงโควิดสิบเก้าเลยนะเพื่อนนี่ สวยไหมเพื่อนแต่นี่ทำสติกเกอร์เองนะ ทำตามมันได้นะ โอ้ยอะไร นี่นี่คือ พวงกุญแจ นี่โคพม่านะเพื่อนนี่ อืม นี่ว่า แล้วก็ขนมดูเนาะ ตรงนี้เราก็เรียนใน YouTube บ้างที่ไหนดูในเพื่อนใน YouTube บ้างนิดนึงเนาะเป็นที่ปรึกษาให้แล้วก็ เพื่อนแถวบ้านให้แล้วก็ เพื่อนต่างจังหวัดอะไรเงี้ย บางครั้งบางครั้งให้แต่ว่า อ่านหนังสือไม่ค่อยเก่งนิดหน่อยนะเพื่อนแต่ว่าช่วยต้องพยายามหน่อยนะเพื่อน เออ ไงดี planner พี่ก็ต้องทำบ้างนิดหน่อยแต่ทำไม่ค่อยเยอะแค่นานๆทีเนาะ ก็เลยจะให้เราทำคลิปยูทูบต่อไปด้วยนะคะก็เป็นช่องในการเรียนด้วยนะ แล้วเพื่อนยังคุณเราดูด้วยนะแล้วก็พี่ยังที่จบแล้วดูด้วยนะ ของพี่คือส่วนใหญ่ เวลาอังกฤษ ทำไม่ได้ก็คือต้องดูสูตรของเรียนเก่าสูตรของเรียกว่าจันทรามก็คือ เอ หมู่ตัวศัพท์อะไรเงี้ยของเรียนเก่าของสูตรของครูนกจีดีนะเพื่อนแล้วก็ เออ อย่าลืมกดไลค์แชร์ที่นี่ด้วยนะคะลิงก์ข้างขึ้นมานะคะนะคะบายค่ะ แค่นี้แค่นี้นะ บ๊ายบาย.